รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัญหาเด็กด้อยโอกาส เด็กถูกทอดทิ้ง หรือแม้กระทั่งเด็กถูกทำร้าย มีมากมายอยู่ในสังคมเราณขณะนี้นะคะ แต่มีสถานที่แห่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนบ้านที่คอยให้ความรักความอบอุ่น และมอบโอกาสให้เด็กเหล่านี้ค่ะ วันนี้พิมเลยถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาที่บ้านเด็กชัยพฤกษ์ค่ะ ตามพิมมาเลยค่ะ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยสิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Life Station
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย พี ที ที Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พิมก็อยู่กับคุณป้าหมอผู้ก่อตั้งบ้านเด็กชัยพฤกษ์แห่งนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกป้าหมอเลยแล้วกันนะคะ
ยินดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ป้าหมออยากให้ป้าหมอช่วยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ป้าหมอชื่อหมอเคลียวพันธ์นะคะ สุรพันธ์ค่ะ ทำงานเป็นสูตินรีแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ
อะไรเป็นสาเหตุให้ป้าหมอก่อตั้งสถานที่แห่งนี้คะ
คงเป็นแรงดลใจแย่ๆที่เห็นเด็กๆโดนทิ้งแล้วมีความรู้สึกสงสารนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะดูผ่านไปแล้วก็คิดว่าน่าสงสารนะ แล้วก็ไม่ทำอะไร ป้าหมอก็เลยอยากจะ ทำอะไรสักอย่างเหมือนเห็นคนเหมือนเห็นคนตกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ปล่อยให้เขาตกน้ำแล้วก็น่าสงสาร แต่อยากจะช่วยเขาอุ้มขึ้นมาแล้วก็ดูแลเขาให้เขาปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่นี่มีเด็กตอนนี้ประมาณกี่คนแล้วอะคะ
ป้าหมอดูแลอยู่ประมาณห้าสิบคนค่ะขณะนี้ค่ะ
อืม
ค่ะครับ
ดูแลคนเดียวเลยเปล่าคะหรือว่ามีคนช่วยด้วยในนี้
ก็ป้าหมอต้องขอบคุณมีคนช่วยป้าแยะมากเลยค่ะป้าหมอก็เป็นแม่งานที่จะแก่ <laughs> ขึ้นแก่ขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีกำลังมีมีความคิดมีความรักที่ยังอยากจะทำต่อไปก็จะมีคนเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแข็งแรงใช่ไหมคะ แล้วเด็กส่วนใหญ่ที่ที่อยู่ที่นี่จะอยู่จนถึงอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ป้าหมอให้ให้โอกาสเขาอยู่จนเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะเพราะป้าหมอคิดว่าการศึกษาสำคัญมากๆสำหรับชีวิตเด็กขณะนี้ถ้าเขาไม่มีการศึกษาเขาจะเริ่มต้นชีวิตเขาที่จะสู้กับข้างนอกเนี่ยกับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่ายากขึ้นเรื่อยๆสังคมข้างนอกนี่ยากมากถ้าไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นลูกที่นี่หลายคนจบปริญญาตรีแล้วไปเป็นสิบกว่าคนค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วเห็นเหมือนมีโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
คือเป็นเป็นชั้นสอนชั้นเรียนนะคะป้าหมอจะเติมภาษาอังกฤษให้เขาแยะมากเพืราะว่ามันเป็นภาษาที่สำคัญที่เขาจะออกไปสู้โลกข้างนอกได้ไป
อ ม
ไปอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างคล่องตัวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะอย่างเช่นเด็กดื้ออะไรอย่างเงี้ย
เด็กดื้อเป็นเรื่องของเขาที่จะมีทุกวัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องแยกให้ได้ว่าเขาดื้อจริงหรือว่าเขาเรียกร้องความรักนะคะซึ่งในนี้เราจะพยายามให้ความรักกับทุกๆคนอย่างเสมอภาคโดยที่พยายามกอดเขาสัมผัสเขาชมเขาเยอะแยะนะคะป้าหมอจะสอนพนักงานทุกคนที่เข้ามาว่า
อืม
ทำอย่างไรให้ลูกมีความรู้สึกอิ่มใจ หลายคนในบ้านไม่ทราบว่าพ่อแม่รักเพราะพ่อแม่ไม่บอกลูกเลยว่า แม่รักลูกนะไม่มีเวลาให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะก็ลูกทานข้าวเสร็จก็ขึ้นรถไปโรงเรียนหรือว่าส่งลูกไปโรงเรียนก็ไปออกสู่สังคมข้างนอกซึ่งเขายังไม่อิ่มใจเขาจะต้องไปเรียกร้องจากที่อื่น
เห็นว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยวันนี้น้องพิมอยากจอยด้วยได้ไหมคะ <laughs> อยากทำกิจกรรมด้วยค่ะ
ได้สิคะ ยินดีมากเลยค่ะป้าหมอต้องการผู้ช่วยค่ะ <laughs> เราจะไปเก็บผักกันนะคะวันนี้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกับเด็กๆด้วยกันค่ะ
นัด เอาไส้กรอก ไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม ตอนนี้กำลังจะไปแจกของว่างให้กับเด็กๆกันนะคะ แล้วนี่ชื่อชื่อน้องเลยนะคะ นี่น้องน้ำหวานค่ะ ก็จะช่วยเราดูเด็กๆด้วยนะคะ พาไปแจกเด็กๆกัน ชื่ออยู่บนฟ้าตัวอยู่ในทะเล
ปลาดาว
อ่ะ อีกตัวหนึงนะ คือตัวนี้ ชอบเดินไปเดินมาบนชายหาด
ปู
ปูเหรอ เห็นไหมปูหรือเต่าก็ได้ใช่ป่ะ
ปลาอะไรน้ำกลัวอะไร พี่คืออะไร
ปลาอะไรอยู่ในโข่งเหรอ
เออปลาโอ่ง
โข่งคืออะไรอะ
พี่ปลาอะไรที่สุดพี่
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็เก็บกันได้เยอะมากเลย <laughs> ค่ะว่าหมอคะจากการที่สอนให้น้องได้ปลูกผักแล้วก็เก็บผักอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาได้อะไรบ้างคะจากตรงนี้
เขาเขาได้แยะเลยนะคะ คือป้าสอนให้เขารู้จักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ผักหลายอย่างเราปลูกเป็นผักสวนครัว เราใช้รับประทานเอง แล้วพอเรามีแยะๆเราก็ส่งไปขายต่อได้ โดยเฉพาะป้าก็เอาไปขายที่โบสถ์บ้าง ที่โรงพยาบาลบ้าง ป้าไปทำงานนะคะ เด็กๆก็จะรู้จักว่าทำยังไงให้ช่วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องวิ่งออกไปซื้อทีละห้าบาทสิบบาท ก็แพงแล้วนะคะ ถ้าต้องซื้อทุกอย่าง นั้นอันนี้เป็นสิ่งที่พอเราต้องใช้เขาก็จะวิ่งมาที่สวนแล้ว มาเก็บไปใส่กระทะได้สดๆ
ป้าหมอคะสุดท้ายนี้อยากจะให้ป้าหมอฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ก็ป้าหมออยากให้ทุกคนที่ มีโอกาสได้เลี้ยงดูเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกตนเองหรือลูกใครก็ตาม ขอให้ทราบว่าเขาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าที่สุดในโลกนี้ ขอให้เราให้ความรักเขาให้เขาเต็มอิ่มใจอิ่มกายนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่ช่วยสังคมได้จริงๆ และคุณเองจะมีความสุขที่สุดค่ะ
โอ้ค่ะงั้นวันนี้พิมพ์ก็ขอบคุณป้าหมอมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ ได้พาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะจุดเริ่มต้นของคำว่าให้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะคะหากแต่อยู่ภายในใจของเราทุกคนเองค่ะวันนี้คุณผู้ชมเปิดใจที่จะให้จะได้มอบความรักให้กับใครแล้วยังคะสำหรับวันนี้พิมพ์และป้าหมอและน้องๆต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว